นี่แน่ประสบการณ์ไปเรื่อยๆบ่
เพิ่นบ่มีคณะ เพิ่นก็พารับเชิญไปเรื่อย
เราบ่มีขนาดเด้ แต่พอสรวจยังบ่ยอมเล่าเด้ พอสรวจนี่
โอ้
ลูกน้องเราคือกันเนี่ยนั่นแหละ พูดแล้วจังไปหาไต้เขียดไต้กบอยู่เสืออยู่พุ่นเลยทั้งในดงเลาะๆบ้านเราพุ่นแหละ
เพิ่นพาไปเฮ็ดอันไหนก็ไป
บาทนี่อยู่ไปอยู่มาไปเล่นคนก็ คล้ายๆแบบ หัวหน้ากับลูกน้องเล่นมันเล่นเกินกันเลยเด้บัดนี้
ครับ
ถึงข่อยหนึ่งข่อยมี ดีกรีข่อยหนุ่มก็เล่า
อืม
อ่า
ข่อยเป็นตลกหนุ่ม แต่วีซ่าทุกอย่างข่อยแกะเอาหมดแล้ว
เออ
น้ำเล่านั่นน่ะได้หมดทุกคำเลยก็ได้หมดทุกกิริยา มาเสริมเติมแต่งขึ้นอันนี้ล่ะ นี่ เสยผมเนี่ย เสริมแต่พ่อข่อยบ่จักเฮ็ด ข่อยก็เฮ็ดเพราะข่อยนี่ล่ะคนก็เลยมักนะ แต่พูดมาเสยผมเสยผมบ่ได้ก็ได้
อืม
บาดนี้ก็สิได้แยกกันบาดนี้มื้อนึง เริ่มสิได้สายแววเป็นคนแรก ครั้งแรก มื้อนั้นงานท่มกัน ระหว่างอองดาวกับป้อมเพชรเนี่ย งานตรงกัน เอาว่าซั่น มื้อนี้เขาแยกกันเลยเราว่า
เอา
แยกแล้วเขาสิไปละอองดาวเด้
อืม
นี่เจ้าไปป้อมเพชรเด้ว่าซั่น ไปซะแล้วไปเล่น มื้อนั้นล่ะมื้อได้ฉายแววเล่นเป็นคนเป็นตลก เป็นตัวยืนของวงมือแรกเลย
เพราะว่าแยกกันกับอาจารย์
ไอ้สาธุบุญคุณนี่เลยเนี่ย
ครับ
มื้อนั้นจึงยังจำได้ทุกกระเบียดนิ้วเลยว่า
อืม
คนศรัทธาหลายเติบอีหลีทั้งๆที่ว่าเจ้าของเล่นมือแรกเนี่ย
ครับ
อันนั้นเป็นที่จำบ่ลืมเลยล่ะ เพิ่นคือถึงว่า มันก็อาจสิเป็นเพิ่นเปิดโอกาสให้เฮาสายแววขึ้นก็ได้วันอาจารย์ก็ได้
แม่น
ไปโอ้ยยังมาเศร้าเลยจอยเอ้ยจักข้าวต้มขนม
อืม
อ่อนซุปแฟนเพลงมาฝากแหม
บักพริกแห้ง
อันว่าพริกแห้งนี่อยู่พี่อยู่แวงน้อยพี่ ไปกับแม่ดมนี่
เกิดเล่นมาพอตอนนั้น
เกิดเลย
อืม
พระเอกนี่ เล่นหน้าเวทีนี่
อืมอืม
ยังบ่ได้เงินติปปานข่อยเนาะ
<laughs>
บักสุวรรณน้อยเมียงขอนแก่นนั่นน่ะคนเบิ่งมันจานแต่มันก็เสียงดีอันนั้นมันคนเตี้ย
เออ
ข่อยตะกี้ข่อยมัน เป็นหนุ่มเนาะมันก็ทรงหุ่นดีจักหน่อย
อืมสูง
มันเพียว พุ่นเขาว่ากรุงศรีวิไลพุ่นเด้
โอ
เออ
เอาไอ้ตะกี้
้
คือดาราฝรั่งเขาว่า
นี่
มันสูงตะกี้ถึงนึงเวลาข่อยออกเวทีข่อยก็ใส่เกิบส้นสูง
สูง
เออ
นะสูงเติมอีกเพียวนะ
ตืมอีก
ห้วย ข้าวต้มยังบ่เช้าเลยจนบ้าเดียงว่ะ
โอ้ จักขอดข้าวต้มจัก
ว้ายหัวหน้าเนี่ยป้าโอ้ยยกนิ้วให้หัวหน้าแต่นั้นมามันต่อ ได้ประมาณจักอาทิตย์ก็กลัวเพิ่นพี่กวงแกกลับแกงกลับมา
ครับ
เรามาถามเป็นไดล่ะเอา
อืม
ไปได้บ่ซั่นนะ โอ้ยบ่ต้องถามเราดอกมาถามข่อยพี่ซั่นหัวหน้า
เนี่ย
ข่อยยกนิ้วให้เราเลยว่าซั่นใหญ่ว่าซั่นว่า
อืม ดาวเด่นเลยล่ะติ
นะแม่นจากคุณมาแล้วก็เลย
ปล่อยได้บัด
ปล่อยได้เลยนะ ไปหันมานี่เล่นตลกเขาเป็นเรื่องก็ได้ นะไปนำไปเดินเรียงเป็นจังซี่ ห่วย ไปนำอุดมศิลป์หมู่นี่ นำประถมหมู่นี่ก็จนผู้แห้งพุ่นละตะกี้ก็ได้ ก็ถือว่า เพิ่นก็เปิดโอกาสให้ช่องทางให้อยู่ จากนั้นมาก็เลย กับอาจารย์กวางก็เลยเริ่มสิห่างกันออกนะเราก็ไปคณะหนึ่งเจ้าของก็ไปคณะหนึ่งเจ้าของก็มีคนหูจักแน่หูจักก็อะไรก็มันเกินไปมันนี่เกินไปมันก็เลยกว้างออกกว้างออกนะจอย
ครับ
อืม
นั่นแหละก็เลยมาแต่พุ่นละ นั่นบุญคุณของอาจารย์กวางเนี่ยบ่ลืมเพิ่นยังวะ แม่นเพิ่นสิตายไปแล้วเนี่ยการกระทำมามันเคยของเคย ให้ความกระจ่างเคยให้การศึกษาเคยให้ ช่องทางเฮาเกิดบ่ลืมแท้ๆวันต่อไป
ให้วิชา
จังอาจารย์นพดลมื้อนี้เว้ายามใดก็ สาธุสุเทีย ก็เพิ่นก็ให้แนะนำให้ดีถึงว่าบางครั้งบางคราวเพิ่นก็สิให้สิด่าเฮาก็อย่าไปถือเพิ่นก็เพื่อว่าให้เฮาแก้ไขเจ้าของนั่นล่ะ
อืม
อันลางคนก็บ่อยากอันนั้นเด้ก็บ่อยาก
แล้วให้เก่งมันบ่
อัน ก็ให้อยู่
พอนพดล
แม่น แต่เพิ่นก็มีเหตุผลนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าเมียเพิ่น แม่พันธุ์เราดี คันอาจารย์ให้แล้วก็ อย่าไปซ่าพอเด้อเราสิมาลูบไปเด้
ปอบปอบ
เออ อันนั้นเรา
ตอนผมไปนอนอยู่บ้านเพิ่นเนี่ยประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
บ้านพ่อนพดล
อืมอืม
ไปกับอาจารย์วิเศษวงศ์สวรรค์
เสีย เอาบ่
ว่าสิพาเอาผมไปฝากกันละ
เออ
แล้วว่า ยายไม่กูเสียเวลานะบักอันนี้ต่อว่าซั่น
เออ
อาจารย์วิเศษไปยัดไอ้ ซีดียัดไอ้หยังให้เราเบิ่ง
อ่า
บ่กูเสียเวลาว่าซั่น
เสียเวลาที
บาดโดน อาจารย์วิเศษลงมาจอบเบิ่งแล้วลักเปิดเบิ่ง
เออ
อืม
หัวก็งุ้มปากไว้เอาจังซี่นะ
เออ
สิว่าชกมวยกับอาจารย์นะ
โอ้บ่
งุ้มปากไว้ ภาคเหยียบอย่างมึงเอ้ยว่าซั่นอาจารย์วิเศษว่า บ่ยอมรับอีหยังคนเนาะว่าซั่น
เออจังซั่นล่ะมาก
หัว น้ำตาไหลแต่บ่ได้ยินเสียง กึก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 อยู่นะ
เออ
อยากเสียฟอร์ม
อ๋อเฮาตีมวยอยู่ไสบ้านหนิงหน่องนี่
ครับ
อ๋อเออเอา
อันนั้นมันเป็นแต่อยู่หัวอีหลีเด้เนาะ
เลยหัวอยู่ แต่เฮาเบิ่งเฮาก็หัวอยู่นะ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมไปแล้วกันเด้อผลิตภัณฑ์ของเฮาก็ได้ครับโฟกัสและคาร่าและก็สมุนไพรของใหญ่นาย่านแก้โรคฤทธิ์สีดวงทวารครับพี่น้องครับบ่อยากย่างนักเลงก็อย่าลืมเด้อ สมุนไพรของใหญ่นาย่าน
เขาเตะได้ยังไง
ก็เตะได้ง่ายๆเลย เอาพี่น้องครับฟังเพลงกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนจะคุยกันต่อครับ